ครับสวัสดีครับ <coughs> วันนี้จะมา นำเสนอวิธีการ ปัดเงาเป็นขวานเหล็กนะครับตัวนี้ ให้เงาเหมือนกระจกนะครับ จากขวานที่มีลักษณะเป็นสนิมและ กัดกินเนื้อผิวเหล็กไปบางส่วนนะฮะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มจากปัด ผิวเหล็กนะให้มีความ ขัดสนิมแล้วก็ ตามดเล็กๆนะฮะให้มีความเรียบเสมอกันนะฮะ ตัวนี้เป็น ล้อ กระดาษทรายซ้อนนะฮะตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยตัว ล้อสกอตไบรท์แบบหยาบนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวล้อสกอตไบรท์แบบขนาดกลางนะครับ เป็นตัวล้อสกอตไบรท์แบบละเอียดนะครับตัวนี้ นี่จะเป็นตัวที่มี ความทนทานกว่าตัวทั้ง3ตัวนะฮะแล้วก็มี การปัดเงาได้เร็วกว่าครับ หลังจากนั้นก็ จะเป็นตัวก้อนสีขาวนะครับตัวนี้ใช้คู่กับ ล้อผ้ายีนนะครับตัวนี้ขนาด4นิ้วครับ สามารถใส่กับลูกหมูได้เลยนะฮะ แล้วตามด้วยก้อนสีฟ้านะครับ ใช้ข้อคู่กับล้อผ้าดิบนะครับ ตัวนี้เป็นหัว ดูดนะครับใช้สำหรับลูกหมูนะครับกรณี ใช้งานได้สะดวกสามารถ ถอดได้นะโดยที่ไม่ต้อง สลับนะ เปลี่ยนแค่ล้อผ้าเท่านั้นนะ ครีมตัวนี้ก็จะเป็นครีมสำหรับ ขัดเงาเบื้องต้นแล้วก็ รักษาความเงานะครับตัวนี้ ก็จะได้เป็น ขวานที่มีลักษณะ เงาแบบนี้นะอันนี้เป็นขัดทดลองให้ดูนะสามารถขัด วนซ้ำได้จนกว่าจะเงาตามที่ต้องการนะฮะ ครับสนใจติดต่อโทร 0616546422 ขอบคุณมากครับ